ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพฮักทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ มาพบกับเฮาอีกแล้วพี่น้อง ช่องสาวลาวสาวสะคึนใต้พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศรอบๆ ข้างๆ เฮือนเลยพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกไปมื้อคืนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศรอบๆ ข้างเฮือนเฮานี่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกแล้วก็สิมีแสงแดดแหน่จักหน่อยพี่น้อง อากาศก็พอดี พอดีแหละ พอดีเย็นสบายเลยพี่น้อง นี่ด้านหลังก็สิเป็นหนองสระพี่น้องเอ้ย อากาศดีเย็นสบาย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปนำพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ บ่แม่นเฮือนเฮาดอกพี่น้อง เฮามาเฮือนเพิ่น เฮือนหลาน อยู่สะหวันนะเขตนะพี่น้อง เฮายังบ่ทันเมือบ้านเฮา นี่ ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆ เด้อพี่น้องเด้อ รอบๆ ข้างเฮือนก็สิเหมาะสมสำหรับการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลยพี่น้อง มีหนองสระ มีฮ่มไม้ ต้นไม้ ต้นดอกไม้พี่น้อง อากาศก็เย็นสบายพี่น้องเอ้ย นี่ มีต้นไม้เป็นฮ่มเป็นอันนั้น เหมาะสำหรับการนั่งหลิ้นนั่งพักผ่อนแหละ นี่ ด้านหลังเฮือนสิมีหนองสระใหญ่พอสมควรพี่น้อง แต่เพิ่นเริ่มถมกันไปแล้วแหละ นี่ เจ้าของที่เพิ่นมาถมไปเลย นี่ ยังบ่ทันได้หลวงได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย นี่ เพื่อสิเต็มก็คือสิอีกเหิง <laughs> นี่ มาพี่น้อง มาเบิ่งมาชม เฮาสิเสียบเอ็นไว้ปิ้งมื้อแลงพี่น้อง นี่ นั่งหลิ้นไปนำ เสียบเอ็นไปนำพี่น้อง เอาไว้ปิ้งขายมื้อแลงหั้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ก็สิเป็นเอ็นหมูพี่น้อง เฮาหมักไว้เรียบร้อยแล้วแต่เมื่อคืนนี้พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเริ่มเสียบ นี่ เสียบไว้ขายมื้อแลงแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> ให้เขาเอาออกมาแต่ตู้ ยังบ่ทันละลายปานใด แต่เฮาก็สิเสียบไปนำ นั่งหลิ้นไปนำ เสียบไปนำพี่น้อง ยังบ่ทันละลายปานใดพี่น้องเอ้ย ໄມ້ໜຶ່ງກໍຊິຂາຍ 1000 ກີບພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຫຼວງບໍ່ຫຼາຍດອກ. ມີທັງເອັນໝູ ແລ້ວກໍໄສ້ໝູພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ຂາຍໄມ້ລະ 1000 ກີບຫັ້ນແຫຼະ ຖ້າເປັນເງິນໄທກໍ 5 ບາດພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຫຼວງບໍ່ຫຼາຍປານໃດດອກ. ນັ່ງຫຼິ້ນໄປນຳ ເບິ່ງເປັດເບິ່ງໄກ່ໄປນຳ ສຽບເອັນໄປນຳ ສຽບໄສ້ໄປນຳພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ນີ້ກໍລົມພັດເຢັນສະບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າທາງຫຼັງນີ້ມັນເປັນໜອງສະ ແລ້ວກໍຕົ້ນໄມ້ ມັນໂລ່ງດີພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ຝົນຕົກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກໍ ອາກາດກໍເຢັນສະບາຍ. ສຽບຍາກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຽບເອັນໝູ. ສຽບກໍຕ້ອງລະວັງເລີຍ ຢ້ານໄມ້ແຫຼມມັນແທງມື. ນີ້ 1000 ກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ໜ້າຕາກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນອັນທີ່ເຮົາສຽບແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມີໄສ້ໝູ ແລ້ວກໍເອັນໝູພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອັນງົວເອັນຄວາຍກໍບໍ່ໄດ້ຈາມ ເພາະວ່າຕົ້ນທຶນມັນແພງ. ນີ້ ບັນຍາກາດດ້ານຫຼັງກໍຊິສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ນັ່ງຫຼິ້ນໄປນຳ ສຽບເອັນໄປນຳ. ຕິດຕາມເບິ່ງຕິດຕາມຊົມກັນໄປຍາວໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໂຕໜຽວກໍໜຽວຊັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຽບກໍຕ້ອງລະວັງຢ່າມັນຖືກມື. ໄມ້ລະ 1000 ກີບພີ່ນ້ອງ ຖ້າເປັນເງິນບາດກໍ 5 ບາດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຫຼວງບໍ່ຫຼາຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສຽບແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ນີ້ຊິໄມ້ລະ 1000 ກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຊິເປັນໄສ້ ນີ້ຊິເປັນເອັນໝູ. ລົມເຢັນແຮງ. ຄັນຍາມແດດ ຄັນບໍ່ມີກົກໄມ້ນີ້ ວ້າ ແດດຮ້ອນແຮງ.
ໂອ້ຍ ຄັນບໍ່ມີກົກງິ້ວນີ້ກໍພໍແຮງ.
ອັນນີ້ກໍ ອັນກົກງິ້ວ ກົກງິ້ວເຂົາເຈົ້າຕົວະເກດ.
ເອີ ກົກງິ້ວເຂົານີ້ແຫຼະ ມັນຢູ່ດິນເຂົາ.
ເອີ ມັນກໍເປັນໝາກນີ້ນະ.
ເປັນດົກປະໂທໄກ່ເອີຍ ເປັນນ້ຳຢາງຢູ່ ບໍ່ຈັບ.
ເອີ
ໝາກນະເປັນເບິດຄູ່ກິ່ງຄູ່ງ່ານີ້ ບໍ່ຕອກຕອກແຕກ ມີແຕ່ໝາກງິ້ວກຳຫຳຢູ່ ບໍ່ຈັບ. ກູກໍງຶດຢູ່ແຕ່ລະປີ ບໍ່ງິ້ວອັນນີ້ບໍ່ເຄີຍມີໝາກ.
ເອີ ໂອ້ຍ ຝາກກົດຕິດຕາມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ຕິດຕາມເບິ່ງຕິດຕາມຊົມກັນໄປຍາວໆເດີ. ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.